อยากเทรด sell กับกราฟแบบนี้กันใช่ไหมครับ วิญญาณสายสวนเนี่ยเข้าสิงเลยนะ ใครที่เห็นกราฟแบบเนี้ยมักจะอยากจะกด sell เสมอครับ แต่ผมจะบอกอะไรให้ การ sell กับกราฟแบบเนี้ย win rate มันต่ำมาก แล้วเพื่อนๆอาจจะได้กำไรนะ รอบแรกอาจจะได้กำไรนะครับ แต่ผมบอกเลยทำ10ครั้ง โอกาสได้มันไม่ถึง 5 ครั้งซะด้วยซ้ำครับ win rate มันต่ำมากแล้วโอกาสเสี่ยงสูงมากนะครับ ดังนั้นคลิปนี้ผมจะมาบอก 3 เทคนิค วิธีการ sell สวนเทรนกับทองช่วงนี้คือทองช่วงนี้กราฟมันขึ้นโหดอย่างนี้เลยนะเพื่อน คือจะ sell ยังไงให้มันรอดปลอดภัย และมีกำไรยังเหลืออยู่นะครับ เงินทุนยังเหลืออ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ไปติดตามกันครับ สิ่งแรกที่จะต้องคิดก่อนนะเพื่อน ก่อนที่จะกด sell อ่ะผมถามหน่อย stop loss ตั้งตรงไหนอ่ะคืออย่างกราฟอย่างเงี้ย all time high แล้วนะครับแนวต้านมันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่เราไม่รู้ ดังนั้นการที่จะกด sell ตรงเนี้ย stop loss มันเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ เห็นกราฟเป็นแท่งเนื้อเยอะๆอย่างเงี้ยเนื้อตันๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคือไม่ควร sell นะครับ สิ่งที่จะต้องรอคืออย่างที่2นะรอให้ volume หมดก่อนนะครับ รอให้กราฟเริ่มปิดแท่งที่จะเป็นลักษณะเนื้อเนี่ยเนื้อน้อยลงแบบเนี้ยเนี่ยคือเป็นสัญญาณ volume เริ่มหมดครับกราฟก็จะเริ่มมีการปรับตัวปรับฐานลดลงมานั่นเองนะครับ อย่างตัวนี้กราฟยังไม่มีสัญญาณอะไรเลย ก็เสี่ยงที่จะ sell ครับ อย่างที่3ครับคือรอให้กราฟมันสร้างแนวรับและก็แนวต้านก่อน คือเวลากราฟพุ่งขึ้นไปแรงๆครับ ถ้ากราฟเขาจะไปต่อเขาก็ต้องเบรกแนวต้านเพื่อไปหาแนวต้านถัดไป แต่ถ้าจะ sell นะครับกราฟมันก็ต้องมีแนวรับเพื่อให้กราฟมัน break support break แนวรับนั้น ลงไปหาแนวรับถัดไปอย่างเช่นในรูปนี้นะครับ อย่างในรูปนี้กราฟมันครบเซตหมดแล้วนะครับเนี่ยหลังจากที่กราฟมันขึ้นมาหนักๆเนี่ยคือเรายังไม่ sell กันหรอกรอให้กราฟมันหมดโมเมนตัมก่อนนะครับจากนั้นรอให้กราฟสร้างแนวต้านเห็นไหมครับแล้วก็สร้างแนวรับด้วยนะ อย่างตรงเนี้ยถ้ากราฟสร้างแนวรับแล้ว แล้วมันเบรกแนวรับนี้ แนวรับถัดไปคือตรงไหนครับ มันคือตรงนี้นะครับ นี่ครับดังนั้นระยะการลงต่อเนี่ยที่เราจะ sell ได้เนี่ยเราก็ต้องวัดได้เลยเนี่ยวัดจากแนวรับล่าสุดไปแนวรับถัดไปนะครับ มันก็จะอยู่ที่ 1,200 จุดเลยเห็นไหมครับ ดังนั้นวิธีการที่จะ sell เนี่ยก็คือรอให้กราฟมันสามารถ break out แนวรับนี้ได้ แล้วก็สามารถ sell ลงไปด้านล่างได้เลยเห็นไหมครับ ดังนั้นตรงนี้มันก็จะปลอดภัยกว่า จากที่เราจะไปกด sell ตอนที่เป็นแท่งตันๆอย่างเงี้ย สุดท้ายมันก็โดนลากเนี่ยขาดทุนหนักอยู่ดีครับ นี่แหละครับก็จะเป็นวิธีการ sell ที่ถูกต้องนะครับ sell ยังไงให้มีชีวิตรอดต่อไป ไม่โดนลากไม่ขาดทุนหนักนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาขั้นตอน 3-4 ขั้นตอนนี้ไปใช้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะได้เนื้อหาการเรียนนะครับ อยากจะได้เทคนิคการเทรดดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถคลิกลิงก์ที่หน้าช่องได้เลย หรือว่าคอมเมนต์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ